ที่นี่ค่ะ เรามีภารกิจวันนี้ที่ อาร์ เค ทู Test Tutis เป็นคาเฟ่เนาะแถวนครปฐมนะคะนะ ที่นี่นะคะเขาจะมีฝั่งร้านอาหารเนาะกับฝั่งคาเฟ่แล้วแต่ใครจะเลือกสั่งได้เลยนะคะ
ภารกิจวันนี้คือพาต้องตามาทดลองใช้กล้อง YASHICA ELECTRO สามสิบห้า เอ็ม ซี เดี๋ยวเราไปล้างแล้วเดี๋ยวเรามาดูรูปกัน สวัสดีครับ หลังจากเอากล้องไปถ่ายมาเมื่อวานวันนี้เราจะมาพาไปล้างฟิล์มกันนะครับ ถึงแล้วครับ ร้านล้างฟิล์ม ร้านโดมคัลเลอร์แลบ โอ้ ปรับปรุงร้านใหม่
โอ๊ย
แล้วเดี๋ยวเรามาดูรูปกันนะครับ
โอ้
ก็หลังจากล้างฟิล์มมาเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยววันตอนนี้ก็มาอยู่ที่เมกะพลาซ่า เดี๋ยวรอดูการตัดสินใจของนางว่ากับกล้องตัวนี้ นางจะคิดยังไงต่อ
อ๋อ ปรับระยะอะไรอย่างงี้ใช่ไหม ไม่ อา
แต่ว่าหนูยังไม่ค่อยเรียน
<laughs> ได้ได้ลูกไม่ชอบไม่เป็นไร ได้อยู่แต่ว่า ยังพลาดเรื่องแสง ตัวนี้โฟกัสได้อยู่ใช่ไหมอ่า
เหมือนตัวเก่า
อ่าคล้ายๆตัวเก่า อ่าอย่างนี้ก็ได้ลูกโทษนะลูกอ่าหนูจับตรงนี้เลยก็ได้ จับโยก ลองดู ดูลองนี่ไหม มันเลือกรูรับแสงได้แล้วถ้าในกรณีว่าไม่มีแบตเตอรี่มันทำงานได้ แต่ parallax ก็จะหาเหมือนตัวนั้นแต่จะเพิ่มความยากขึ้นมาตรงที่ว่าหนูต้องหาค่ารูรับแสงเองอ่ะลองส่องดูเผื่อแบบว่าอยากจะได้อะไรที่มัน ตอนแรกหนูดูเรื่องโฟกัสก่อน ดูว่าโฟกัสสว่างไหมง่ายไหมอะไรอย่างเงี้ยแต่น้ำหนักอ่ะโดยรวมถ้าใส่สายไปแล้วก็จะไม่ค่อยมีปัญหาเพราะ body เขาไม่ได้ใหญ่จนเกินไป
ป้าใจดี แจกฟิล์ม
เออ
ให้หนึ่งม้ว
<laughs>
น
หนึ่งสองสาม
จ้า ของขวัญปีใหม่
นะป้าขอนะภาพนี้อาจจะไม่ไหม้นิดนึงนะเพราะว่ามันเป็นภาพ
เออ หลังจากได้ใช้กล้องตัวเก่าไปแล้วรู้สึกยังไงกับภาพที่ได้ออกมา อันที่ป้าเขาให้มาลองใช้
มันยากนิดนึง
อืม ก็เลย
กะระยะไม่เป็น
อืม ก็เลยตัดสินใจ เปลี่ยนมาใช้ตัวใหม่ เป็นรุ่นไหนเอ่ย
YASHICA ELECTRO สามสิบห้า
รู้สึกยังไงที่ได้จับกล้องตัวนี้ที่ร้านป้าเขา
แค่คิดว่าโฟกัสมันง่ายดี มันก็เพิ่มจากกล้องตัวเดิมก็คือ เปลี่ยนรูรับแสงได้
อืม
แล้วก็ใช้ง่ายกว่าอันนั้นที่ป้าให้ลอง
อืม ก็เดี๋ยวเราก็ค่อยไปดูภาพที่ได้จากกล้องตัวนี้กันอีกอีกครั้งหนึ่งโอเค บ๊ายบาย
บาย